ไหน โอ้ เนี่ยเหรอ โทรถามก่อน ฮัลโหลแอดน้อย ภูเขาลูกนี้ที่บอกว่าเหมือนที่กกอกมากที่อยู่ตรงด้านหลังพ่อปู่พญานาคปาริจิต ตาชัยยายแอเข้าไปทางนี้ป่ะครับ เข้าไหม อ๋อ แสดงว่าเขาบอกว่าใช่
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผม กำลังอยู่กับแอดเจช่องแดกเดอร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังขับรถนะฮะไปตามหาบ้านแอดน้อย ซึ่ง ผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะฮะ มาไม่เกิน3ครั้งหรือ 4-5 ครั้งนะ ฮะ แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมอาจจะต้องจอดรถโทรถามเขานะครับเนี่ยแต่ตรงนี้จะให้บอกว่าเห็นภูเขาลูกหนึ่งที่เหมือนที่กกอกมากนะครับลูกนี้นะฮะ นี่เลย ที่จริงลูกนี้ถ้าดูไกลๆจะเหมือนมากแต่พอดีผมขับรถมาใกล้แล้วนะผมก็ลืม เนาะลืมที่จะอัดคลิปก่อนมาถึงนะครับ เดี๋ยว อาจจะต้องจอดรถโทรถามนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็มีแต่ทุ่งนา เนี่ย ถือว่าบรรยากาศใช้ได้เลยนะเห็นเขาบอกว่าให้ขับตรงไปอีกหน่อยหนึ่งตรงข้างหน้านู้นนะ ตรงนี้เราอยู่ประมาณบริเวณตีนเขาลูกหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องหาที่โทรศัพท์ก่อน โอ้โห วิวเขาดีมากเลยเดี๋ยวหามุมก่อน นี่ครับผมมาบ้านแอดน้อยไม่ถูกแล้วนะครับเพราะว่า ภูเขามันเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวผมขอดูก่อน เดี๋ยวโทรถามก่อน ฮัลโหลแอดน้อย
ว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ บ้านคุณเขาลูกไหนเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกไปดูก่อน
อ่า
โอ้ ยาว ตอนนี้ผมกำลังอยู่เขาลูกนี้
อ่า
ตรงนี้อยู่ตีนเขาเลยเนี่ยเขาตรงนี้เป็นเขา
อ่า
นะเป็นตีนเขาอยู่ฝั่งด้านซ้าย
อ่า
นะแล้วส่วนขวามือผมเนี่ย
อ่า อ่า
ก็มีภูเขานู่นน่ะล้อมรอบไปหมดเลย
อ่า
นู่นน่ะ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 
โอ้
ล้อมรอบใหญ่เลยประมาณ1,000 กว่ากิโลเมตรแล้วคุณจะให้ผมไปตามหาเขาลูกไหนเนี่ยเขาลูกไหนเนี่ยผมจะไปถึงเหรอถ้าเกิดเขาลูกนี้ถ้าเขาลูกนี้โอเคเนี่ยผมมาถึง แต่ทีนี้ไม่เห็นบ้านคุณเลยไหนบอกว่าบ้านคุณตั้งอยู่กลางถนนไงไม่เห็นมีเลยเนี่ยไม่เห็นมีเลยเนี่ยไม่มีบ้านเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ฮะ
ท่านไปเขาไหนท่านกลับไปกกอกแล้วป่ะเนี่ย
ไม่ใช่กกอกนะตรงเนี้ย
อ้าวเขาล้อมรอบอ่ะ
ถ้ากกอกไม่ใช่เขาแบบนี้มันจะต้องมี พญานาคอยู่
บอก เดี๋ยวตอนนี้มุ่งหน้าไปทางไหน
ก็กำลังมีเขาลูกซ้ายอยู่ใช่ไหม และ
ให้ท่านนะ หันรถนะไปทางทิศเหนือ39ลิบดาตะวันออก
เฮ้ย
ละติจูดละติจูดที่1965
หันหน้าไปทางทิศเหนือ
26
แล้วละติจูด ที่เท่าไหร่
โอ้จำไม่ได้ว่าเมื่อกี้พูดอะไรไปวะ
ละติจูดที่เท่าไหร่เอาง่ายๆตรงนี้ตะวันเที่ยงวันเลยเนี่ย ทิศตะวันตกอยู่ทางโน้น
ทิศตะวันตกใช่ไหม
ทิศใต้อยู่นี่
อ่ะยืนกลางแขน
แสดงทิศ
กลางแขน
ยืนกลางแขนยังไง
ข้างหน้า ข้างหน้าคือทิศเหนือ
หน้าทิศเหนือ
หลังท่านคือทิศใต้แขนซ้ายขวาออกตกไง
ซ้ายออกหรือตก
จักแล้ว
เอาโอเคเอาเป็นว่าถ้าเกิดขี่มาเอาง่ายๆเลย
เดี๋ยวตรงนั้นน่ะ
อย่า
มีบ้านคนไหม
มีคนมีบ้านคนเอาง่ายๆเลยสรุป
มีบ้านคนใช่ไหมท่านน่ะเดินกลางแขนเข้าไปในบ้านเขาแล้วก็ถาม ถามเขาว่าพี่ครับทิศไหนทิศเหนือที่ไหนตะวันออกที่ไหนตะวันตกแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหาก่อน หวังว่าบ้านท่านคงไม่ได้อยู่แถวนี้นะเว้ยเฮ้ย ฮะ
ไม่ใช่
ต้องแหวกหากันแล้วมั้งเนี่ยโอ้โหขนาดมายังหาไม่เจอไหนบอกว่าบ้านอยู่กลางถนน ไม่มีสักหลังเลยกลางถนน
บ้านใครอยู่กลางถนนวะ
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแป๊บนึง มันตรงไหนวะ หลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวหาก่อน
ไม่ถ้าจะมาเนี่ยท่านต้องหันหน้าแล้วเขาเนี่ยต้องอยู่ทางซ้ายมือท่านนะ
ตอนนี้เขาอยู่ซ้ายมือฝั่งนี้แล้วนี่เขา
อยู่ซ้ายมือ
นี่ภูเขาอยู่ฝั่งซ้าย แล้วผมขี่ตรงไป
ก็ขี่ตรงมา ก็ขี่ตรงมา
ขี่ตรงไปนะเอาเข้ารถก่อนเว้ย เฮ้ย ชีวิต ไปพอขี่ตรงไปแล้วไงต่อ
ขี่ตรงมาแล้วก็นั่นแหละเจออะไรก็ไม่ต้องเบรกขี่ตรงมาเลย
เอาละเดี๋ยวตอนนี้ผมก็ ตอนนี้กำลังเราจะขับตรงไปอย่างที่แอดน้อยบอกนะแต่ข้างหน้ามีหลุมหมดเลยนะเนี่ยหลุมเนี่ย
ไม่ต้องหลบสิ
ไม่ต้องหลบหลุมบ้าหรือเปล่า โอ้โห เฮ้ยคุณเคลียร์หลุมมั่งนะเว้ยเฮ้ย
อืม
คุณสั่งให้ใครมาเคลียร์หลุมพื้นที่หน้าบ้านด้วยให้รู้ว่าเจแดกเดอร์กำลังมา
ไม่
คุณไม่ทำ
ไม่แต่ถ้าเป็นเซียนอ่ะ
คุณไม่เทถนนต้อนรับผมเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยถ้าเป็นเซียนเขาจะรู้ทุกหลุมเฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมคนดังนะเว้ยเฮ้ยเพลงผมดังนะเพลงอย่ามาแหล่อ่ะคุณจะให้ผมเดินทางแบบนี้ไม่ได้ผมเดินทางแบบนี้ไม่ได้ คุณต้องทำถมถนนให้มันดีกว่านี้
เอา อื
โอ้ย
มแค่ขี่หลบไหม
ของขึ้นเลยทีนี้ อ่ะทีนี้ผมตรงไปเรื่อยๆแล้วให้สังเกตอะไรที่จะเลี้ยวขวาครับผม
ให้สังเกตคอกวัว
คอกวัวนะ
ใช่
คอกวัวอยู่ติดถนนไหม
คอกวัว ใหญ่ๆเลยติดถนนเลยติดซอยเลย
ติดซอยเลยนะครับ
อืม
เดี๋ยวให้ดูวิวด้านข้างก่อน
ถ้าท่านกลัวไม่ชัวร์ให้ท่านถ้าเจอคอกวัวให้จอดถามวัวตัวเมีย
ให้จอดถามวัวตัวเมียที่ตรงที่คอกวัว
ใช่
เดี๋ยวให้เจอก่อน เล่นกับใครไม่เล่นอีกแล้วเล่นกับใครไม่เล่นอีกแล้ว ให้ดูวิว ถือกล้องคนเดียวได้นะ FC ครับตอนนี้ถือกล้องคนเดียวนะครับ
เออ
เฮ้ยหวังว่าผมไม่เลยนะเนี่ย เพราะว่าคุณบอกว่าถ้าตรงด้านซ้ายให้ตรงมาเรื่อยๆเนาะหาคอกวัวก่อน
ใช่เจอคอกวัวอยู่ คน
เอาแล้ว สัญญาณเริ่มไม่มีแล้วครับที่นี่ต้องบอกว่าธุรกันดารมานี่วิวเดี๋ยวให้ดูเขาเดี๋ยวขอลงแป๊บนึง เดี๋ยวจอดเลย
โอ้ยกว่าจะถึงคงโน่นเลยเนาะ
เฮ้ย
กินแหละ
อยู่เฉยๆคุณอย่าเพิ่งพูดแทรกตอนนี้เดี๋ยวผมขอลงก่อน
อ่า
นี่ไงเขานู่น นี่ โอ้โห ไม่รู้บ้านแอดน้อยอยู่หลังนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมไปถามเขาก่อน บ้านตาชัยยายแอเหรอ พี่ครับ บ้านของตาชัยยายแอไปทางไหนอะเขาบอกจะมีคอกวัวอยู่ข้างหน้าครับผม ประมาณกิโลนึงแล้วให้ดูคอกวัวไว้ก่อนเนาะ คอกวัวจะอยู่ริมขวาใช่ไหม มีเจ้าเดียวเนาะ มีซอยเดียวเนาะ ขอบพระคุณมากครับผม จ้ะเป็นทางเงี้ยนะ โอเคขอบพระคุณมากครับ ก็นั่นแหละถามแล้วเขาบอกให้ขี่ไปเรื่อยๆอีกประมาณ1 กิโลนะครับ อีกประมาณ1 กิโล เดี๋ยวจะมีคอกวัวอยู่ด้านขวามือ ไป เฮ้ยแอดน้อยยังอยู่ปะเนี่ย
อ๋ออยู่อยู่อยู่
โอ้โห ยังอยู่เหรอ
เออว่า
รู้แล้วเมื่อกี้เดินไปถามทางเขารู้แล้วเขาบอกขี่ไปอีกประมาณ1 กิโล
เฮ้ยท่านไปถามเขาว่าอะไร
ตาชัยยายแออยู่ตรงไหน
โอ้โห เอาหญิงพ่อหญิงแม่ไปอ้างเลยเหรอ
เออ
เออ โอเคโอเคโอเค
โอเคเนี่ยกำลังขี่ไปเนี่ย
เนี่ยคนมีชื่อเสียงเท่านี้แหละเขารู้จักกันทั่วโลกอ่ะ
รู้จักเลยนะ
เออ
คือเขาขายอะไรนะข้าวคั่ว
อย่าปลาร้าข้าวคั่ว
ปลาร้าข้าวคั่ว ตามโอ้โหเขาเยอะมากเมื่อกี้ฝั่งซ้ายเป็นเขาลูกเล็กนะครับ
เออ อืม
นี่แล้วยังมีฝั่งขวาเป็นเขาใหญ่อยู่นู้นอีก เขาล้อมรอบอ่ะโอ้โหแบบว่า ก็เป็นทำเลที่สวยมากเลยนะเนี่ยเนาะ
อืม
เผลอ
ไม่พอท่านขี่มาน่ะทางขวามืออ่ะนอกจากมีคอกวัวแล้วก็มีคอนกรีตเข้ามาใช่ไหม ถนนที่ติดคอนกรีตพื้นที่ทำเลทองนะที่เป็นแบบว่าหน้ากว้างแล้วก็ยาวแบบสวยมากสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบว่าคือสวยสุดๆอ่ะนั่นแหละเป็นที่ของวงตระกูลเรา
ที่วงตระกูลของท่านใช่ไหมและข่าวเขาว่าตอนนี้เขาบอกเห็นเขาบอกว่าด้านล่างเนี่ยที่การขุดเจาะเนี่ยปิโตรเลียมเห็นเขาบอกว่าข้างล่างนี่มีมูลค่าไม่ต่ำกว่าพันล้านเลยใช่ไหมพันล้านเลยใช่ไหม
ใช่ แหล่งน้ำมัน เออ ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เห็นเขาบอกว่าเป็นบ่อน้ำมันเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้พูดไม่ได้ว่ะ
ตายห่าเลยปิดเสียงได้เปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดลิขสิทธิ์ไว้
งั้นเดี๋ยวตัดเสียงออก ถ้างั้นท่อนนี้ตัดเสียงออกแล้วกัน
นะ อ่าใช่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 พูดไม่ได้
คือง่ายๆคาด เอาง่ายๆว่าท่านอ่ะคาดการใช่ไหมประมาณว่าท่านฝัน
ใช่ใช่
เนาะคือฝันเข้าฝันใช่ไหมบอกว่าด้านล่างอ่ะน่าจะมีปิโตรเลียมใช่ไหมน่าจะมีพวกน้ำมันดิบ
อ่า อ่า
อยู่ไม่ต่ำกว่าพันล้านบาร์เรลเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่ ใช่ไม่แน่ก็เป็นแร่ทองคำก็อาจจะมี
หรือไม่ก็อาจเป็นแร่ทองคำ โอ้โหเฮ้ยไม่ธรรมดาว่าชีวิตท่านพลิกเลยว่ะ
ใช่
จากที่ท่านอยู่ภูเขาด้วยดู
อ่าสุดยอดไหม เออ
โอ้ยเขา ทั้งนั้น สวยจริงๆ
อืม
ส่วนเขาลูกไหนชื่ออะไรบ้างนี่เดี๋ยวให้แอดน้อยทำคลิปที่2
อืม
อีนี้คลิปตามหาอย่างเดียวเลยนะเนี่ยคลิปตามหาเลยนะ
เออใช่
ผมยังไม่เห็นวัวเลยว่ะเฮ้ยเจอแล้วเว้ย
เจอไหม
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ จอดถามถ้าไม่ชัวร์ก็จอดถาม
ถามวัวนะตัวเมียเหรอ
ใช่
เอาละมึงเอ้ย กู
ตัวไหนหันมองท่านก่อนแล้วตัวนั้นเลย
อ้าว ว่าไง โอ้โห เอาละไม่รู้วัวตัวไหนเป็นวัวตัวเมียตัวผู้ละ วัวครับรู้จักบ้านแอดน้อยไหมบ้านตาชัยยาย ตาชัยยายแอเข้าไปทางนี้ป่ะครับ พี่ครับ เข้าไหม อ๋อแสดงว่าเขาบอกว่าใช่ เมื่อกี้ผมได้ถามเมียตัวเมียแล้ว เขาบอกว่าทางที่เข้าบ้านยายแอไปทางนี้ ขอบพระคุณมากเลยครับเนาะไปขอบพระคุณมากครับผม ไปแล้วผมมาถูกทางแล้วเว้ย ผมมาถูกทางแล้วเพราะว่า วัวตัวเมียที่แอดน้อยสั่งเอาไว้บอกว่าให้เลี้ยวตรงเข้าไปด้านหน้านู้นนะดูว่า นู่นเลยครับ โอ้โห อ๋อที่ตรงนี้ไงเนี่ย ที่แอดน้อยบอกว่าด้านล่างน่าจะมีน้ำมันดิบอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาร์เรลอาจจะต้องส่งคนมาตรวจสอบด่วนนะฮะตรงนี้นะนี่ที่ทำเลทองของแอดน้อยที่จากตรงนี้ไปถึงสุดตรงนู้นนี่ฮะ ที่ทำเลทองและฝั่งตรงข้ามนู้นเป็นภูเขาดูฮะ โอ้ภูเขาเยอะว่ะ นี่ฮะ ตรงนี้เป็นภูเขาเห็นไหม แล้วยังมีภูเขาลูกนู้นอีกที่บอกว่า ภูเขาลูกนี้ที่บอกว่าเหมือนที่กกอกมากที่อยู่ตรงด้านหลังพ่อปู่พญานาคปาริจิตเดี๋ยวผมซูมให้ดูครับนู่นเลย นะ เอาแล้วเขาบอกให้รีบไปได้แล้วดูดิ อ๋อโอเค อ๋อ
เออ
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้ถามวัวไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เช็คพื้นที่ของท่านเนี่ยด้านขวามือของท่านเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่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 
โอ้โหแม่เจ้า นะครับ
ถูกไหม
สุดเลยภาพคือทำเลสวยมากเดี๋ยวต้องให้เขาไปตรวจสอบเพราะว่าอันนี้ง่ายๆยังไม่มีใครมาตรวจสอบใช่ไหมเพียงแต่ว่าท่านมีคนไปเข้าฝันท่านบอกว่าด้านล่างนี่มีน้ำมันหรือไม่มีแร่ทองคำอยู่ด้านล่างนี่ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
โอ้โหแม่เจ้าไว้ชีวิตจะพลิกเลยเว้ย
เออ
จากชาวบ้านเขาเรียกอะไรช้างเผือกในป่าใหญ่จริงๆว่ะเพราะท่านนี้มันอยู่ในป่าเขาล้อมรอบเลยนะ
ใช่มันช้าง อ่าถูกต้อง
โอ้ยเอาดู
เข้ามาในซอยเนี้ยเขาเรียกซอยบ้านสามหลัง ทั้งซอยจะมีสามหลัง อ่า
เอาแล้วเว้ยจะถึงแล้วเว้ย
มาเลยมาเลย
เอาแล้วคุณต้องยืนมันรับไปหมาจะเห่าปะเนี่ย
อ่าน่ะเข้ามาเลยน่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
เจ๊ถึงยัง
โอ้หลังนี้มาเนี่ยไหนลงมาโบกมือดิ
เอออยู่นี่อยู่นี่ทางขวาทางขวา
ไหน ขวา
โอ้โหขวาขวา
ไหน โอ้ เนี่ยเหรอ
นี่ไง
โอ้โหให้โอ้
เจ๊ระวัง
เอาละครับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะสัมภาษณ์แอดน้อยแล้วก็พ่อแม่เขานะครับว่าอยู่กันอย่างไรสวัสดีครับผม
อย่ามั
มันบ่แม่นเฮาบ่ซอก อย่ามาแล อย่ามาแล เฮาบ่ซอกอย่ามาใกล้